สวัสดีครับ พบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ เอ เอฟ ซี ของเราวันนี้แปลกตาไปมากกว่าเดิม มีความนะครับเป็นแต่ละภาคของแต่ละภาคในประเทศไทยนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะมีภาคเหนือ ภาคใต้นะครับภาคอีสานนะครับและตรงนั้นก็คือภาคกลางนั่นเอง เพราะว่าวันนี้เราจะพาน้องๆของเรานะครับไปทำตลาดสี่ภาคกันนั่นเอง โดยตลาดสี่ภาคในรอบนี้นะครับจะเป็นการนะครับให้น้องๆแต่ละทีมนั่นเองนะครับไปจัดบ้านนะครับตกแต่งบ้านยังไงก็ได้ ให้ชูวัฒนธรรมของแต่ละภาคนะครับของดีของแต่ละภาคออกมาให้เด่นชัดที่สุดและสวยงามนะครับถ้าภาคไหนทำออกมาเด่นชัดและสวยงามมากที่สุดก็จะเป็นภาคที่ชนะไปในเซิร์ฟนี้นั่นเองครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกัน ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะเพราะยังมีหลายๆคนนะครับที่ถามว่าอยากทำคลิปด้วยกันแต่ไม่รู้ว่าจะต้องเข้ามาทำยังไงนะครับก็คือต้องกดเข้า Discord นั่นเองนะครับเพราะว่าจะได้ทราบการแจ้งเตือนนะครับทั้งแจ้งเตือนไลฟ์สดแจ้งเตือนทำคลิปนะครับหรือแจ้งเตือนคลิปใหม่นั่นเองโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าวันนี้นะครับมีแต่ละภาคเนี่ยมีน้องๆคนไหนนะครับเข้ามาทำคลิปกับเราบ้าง และคนไหนแบบแต่งตัวเลิศขนาดไหนเห็นชุดโนรงโนรากันแล้วสวยมากเลยปะเรามาเริ่มกับภาคแรกกันเลยนะครับภาคเหนือนั่นเองมีน้องเอกนะครับน้องคิวนี่น้องการ์ตูนนะครับน้องตะหน่อยนั่นเองสำหรับภาคนี้ก็คือขิงมากเลยอ่ะแกดูดิมีความอลังการมาตั้งแต่เปิดคลิปกันเลยทีเดียวพี่ยังสงสัยอยู่ว่าข้างหลังเนี่ยคือเผาป่าหรือว่าหมอกใช่ไหมน้องบอกว่าเป็นหมอกใช่ไหมเหมือนไฟไหม้ป่านะครับอย่าลืมแจ้งเขามาดับเพลิงเลยนะคนต่อมานะครับก็จะเป็นภาคใต้นั่นเองนะครับภาคใต้ก็จะมีน้องมาร์ทนะครับน้องนาน่าแม่อสมนะครับน้องไมเดย์อุ้ยวันนี้น้องไมเดย์แต่งตัวสวยมากแกในเรื่องของแบบหน้าเอ่ยนะครับทรงผมชุดเอ่ยสะโพกแน่นมากนะครับคนต่อมานะครับหรือว่าภาคต่อมาของเรานะครับก็คือภาคอีสานนะครับวันนี้แก๊งชายล้วนเลยมีน้องเสกนะครับน้องพีทนะครับน้องพอสน้องเบนนั่นเองนะครับโอ้โหอันนี้ก็แบบเรียบง่ายมาสำหรับภาคกลางกันบ้างนะครับภาคกลางอันนี้มีความเหลืองด้วยประตูสู่ภาคกลางนี่ก็จะมีน้องฟาร่านะครับน้องนิรินนะครับน้องไอซ์นะครับน้องคีพีนั่นเองเอ้ยแต่ละภาคก็คือสวยงามมากส่วนชุดที่พี่ใส่นะครับก็คือสามารถซื้อได้นะครับสิบ Robux ที่กลุ่มผมเป็นแมวนะครับ Official นะครับใน Roblox นั่นเองอย่าลืมไปซื้อกันได้นะครับสิบ Robux ขายของขายของขายของโอเคถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเราจะให้แต่ละทีมนะครับแยกย้ายกันไปในบ้านตามที่พี่เคยบอกเอาไว้ให้นั่นเองนะครับแยกย้ายกันไปได้เลยเชิญครับมีเวลาในการแต่งนะครับทั้งหมดสิบนาทีขอเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับมาเราจะมาทวนนะครับในส่วนของบ้านของแต่ละภาคอีกสักหนึ่งรอบนั่นเองนะครับบ้านหลังที่นะครับสิบเจ็ด ยี่สิบสองนะครับจะเป็นของภาคกลางนั่นเองนะครับส่วนบ้านหลังที่สิบแปดนะครับผม ยี่สิบเอ็ด นะครับจะเป็นของภาคอีสานครับและบ้านหลังต่อมานะครับนั่นก็คือบ้าน สิบเก้า และ ยี่สิบ นะครับจะเป็นของภาคใต้นั่นเองในส่วนของภาคเหนือนะครับจะอยู่บ้านหลังที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับวนอีกหนึ่งรอบให้กับแต่ละทีมนะครับได้ไปเสกบ้านอย่างถูกต้องนั่นเองครับแต่ละบ้านตั้งใจทำกันดีๆนะครับเดี๋ยวเมื่อครบตามเวลาแล้วที่จะไปตรวจนะครับถ้าทีมไหนสัมภาษณ์ได้นะครับก็สามารถวางกระถางดอกไม้สีชมพูเอาไว้หน้าบ้านได้นั่นเองเดี๋ยวพี่จะเดินไปสัมภาษณ์นะครับโอเค let's go ทำกันเลยอันนี้อะไรเอ่ยเขาทำอะไรกันเนี่ยอุ้ยมีการวางพงวางพอกันแล้วด้วยสู้ๆนะครับ
One hour later.
มาโอเคครับได้เวลาไปตรวจกันแล้วนะครับและชุดนี้นะครับก็ยังสามารถซื้อได้นะครับที่กลุ่มผมเป็นแมว Official นะ <laughs> ขายของขายของราคาสิบ Robux นะครับขายของก่อนนิดนึงนะครับกดได้ที่ตัวพี่นะครับชื่อในเกมพี่ พี โอ ไอ โอ สามแปดเจ็ดนะครับกดเข้าไปได้เลยมาเราจะมาดูที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับว่าภาคเหนือเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับหูยอลังการมากในส่วนของภาคเหนือนะครับนี่ในส่วนของภาคเหนือนะครับพี่เลือกใช้เป็นในส่วนของบ้านหลังที่ยี่สิบสามและยี่สิบสี่เพราะว่าภาคเหนือต้องอยู่บนเขานี้จะได้แบบได้ feel เหมือนเด็กดอยหน่อยขึ้นมาอยู่บนเขานะครับสะพานสู่อะไรนี่สะพานสู่กลางไปเหนือนี้ เออแอบเลิศสะพานสวยอ่ะเข้ามาด้านในนะครับเราก็จะเจอกับนี้เลยนะครับน้องการ์ตูนนะครับหัวหน้าทีมของภาคเหนือนะครับยืนอยู่ตรงด้านนี้และนี่ผู้ก่อตั้งภาคเหนือพญามังราโอ้อันนี้เรื่องจริงไหมนี่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยวขอหาข้อมูลสักครู่โอ้ใช่ใช่นี่ไงพญามังราเป็นกษัตริย์นะครับแห่งอาณาจักรล้านนานะครับภาคเหนือมีคนเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในการก่อตั้งและพัฒนาอาณาจักรเลยนะครับอู้โอเคอุ้ยเป็นการทำการบ้านดีมากสำหรับภาคเหนือนะครับเป็นแบบมีการทำการบ้านในส่วนการหาข้อมูลมาพอพูดถึงภาคเหนือนะครับก็จะขาดไปไม่ได้เลยกับไร่สตรอเบอรี่นะครับก็จะมีนี่เลยพนักงานนะครับมาต้อนรับอุ้ยแล้วสวยนะโอ้ยแล้วสวยเข้ามาด้านในนะครับก็จะเจอกับไร่สตรอเบอรี่นี่โอ้แล้วทำเป็นสตรอเบอรี่อุ้ยสตรอเบอรี่หวานมากเลยค่ะ เข้ามาเออชุดสวยด้วยแล้วชุดไม่ซ้ำกันเลยมีนะครับในส่วนของรายละเอียดสร้อยคอรายละเอียดเครื่องประดับบนหัวนะครับชัดเจนมากเออดูเป็นแบบเออดีจริงจังอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสำหรับภาคเหนือนะครับก็คือใส่ออกมาแล้วก็สวยมากเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นั่นเองรายละเอียดภาคเหนือค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับมาดูตลาดสินค้าโอท็อปกันบ้างนะครับนี่เลยสินค้าโอท็อปภาคเหนือนะครับก็จะเจอกับนี้ผู้ก่อตั้งภาคเหนือนะครับครบรอบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดปีภาคเหนือนี้โอเคเป็นงานเจ็ดร้อยยี่สิบแปดปีภาคเหนือนั่นเองนะครับโอ้ก็จะมีในโซนของสินค้าโอท็อปนะครับในส่วนของของฝากภาคเหนือนะครับนี่เลยเออก็จะมีชาวม้งนะครับมาขายของอยู่ตรงด้านนี้นั่นเองเออกอดกอดเลยนี่ก็จะเป็นของฝากนะครับมาตรงด้านนี้ก็จะเจอกับโซนของน้ำพริกหนุ่มนะครับตำน้ำพริกนี้อันนี้ก็จะเป็นจุดตำน้ำพริกนั่นเองเอ อรายละเอียดเขาดีนะของขึ้นชื่อมาเกือบครบเลยนะครับแล้วก็ผลไม้จากดอยด้วยนี้ก็จะมีผลไม้จากดอยนะครับมาอย่างสวยงามและสินค้าที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับถ้าไปเที่ยวเหนือนี่ก็ต้องมีเนาะในส่วนของเสื้อผ้าลายเหนือนั่นเองนะครับเออเป็นแบบติดไม้ติดมือเอามาใส่อวดข้างบ้านซะหน่อยเว้ยไปมานะภาคเหนือนะประมาณนั้นเลยสุดยอดอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภาคเหนือนั่นเองครับผมไปดูภาคต่อมากันบ้างเลยมาที่ภาคกลางกันบ้างครับผมนี่ภาคกลางอุ้ยภาคกลางเป็นสีแดงนะครับสีสันสวยงามเลยสำหรับในส่วนของภาคกลางนั่นเองโอ้เหมือนจะมาใน feel แบบเป็นวัดเนาะวัดพระกงวัดพระแก้วอะไรประมาณนั้นนั่นเองอ๋อ สวยงามอันนี้ก็จะเป็นหุ่นปั้นนะครับชุดไทยสุดอลังการเลยอยู่ตรงด้านนี้โอ้สวยนะถือว่าไอเดียดีพระองค์เล็กจากวัดอรุณนั่นเองเออเป็นวัดอรุณนะครับโซนนี้ก็จะมีในส่วนของโซนเช่าชุดไทยด้วยนั่นเองนี่เป็นโซนเช่าชุดไทยนะครับเป็นชุดไทยผู้หญิงและชุดไทยผู้ชายอยู่ตรงด้านนี้เออสวยงามมากดูสถานที่ท่องเที่ยวภาคกลางนี่เออสำหรับภาคกลางนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะอุ้ยตรงนี้มีทางไปต่อด้วยใช่ไหมในของภาคกลางนะครับเข้ามาในโซนด้านนี้ก็จะมีการตกแต่งนะครับในส่วนของภาคกลางอย่างสวยงามเลยก็จะมีสวนนั่งเล่นด้วยอันนี้ก็จะเป็นอยู่ในโซนนี้นะครับเป็นสวนนั่งเล่นนะครับโอ้ทำไมถ้าเลือกเป็นสีแดงมาแปลกดีเลือกเป็นสีแดงมานะครับก็ค่อนข้างมีความแปลกใหม่สวยสวยสวยไม่ได้แย่นะครับสำหรับภาคกลางนะก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับแต่อาจจะมีข้อเสียในเรื่องของจำนวนคนเนาะภาคนี้ได้จำนวนคนค่อนข้างที่จะน้อยที่สุดนะครับแล้วก็มีน้องที่เข้ามาทำคลิปกับเราแล้วกดออกไปด้วยนะครับเพราะว่าแบบเออน้องต้องไปทำธุระเอยใดนั่นเองนะครับเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาดูภาคต่อมากันบ้างนะครับกับภาคอีสานนั่นเองภาคอีสานนะครับก็จะมีด้วยกันสองอันเนาะก็คือตลาดอีสานโบราณอยู่ตรงด้านนี้โอ้เป็นตลาดโบราณของภาคอีสานนั่นเองนะครับก็จะมีในส่วนนะครับของเสื้อทอมือภาคอีสานอุ้ยร้านเสื้อสวยอ่ะอุ้ยร้านเสื้อสวยชอบร้านเสื้อของภาคอีสานมากเลยครับค่อนข้างจะสวยมากมาด้านนี้ก็จะเจอกับร้านอาหารอีสานนะครับเออเป็นแบบอุ้ยร้านอาหารคือทำเหมือนนะร้านอาหารทำเหมือนมากตรงด้านนี้นะครับก็จะเจอกับนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยโอ้โหสวยมากอันนี้สวยจริงของภาคอีสานนะครับสวยงามมากขอพรพญานาคนี่ตรงด้านนี้นะครับอุ้ยสำหรับภาคอีสานรอบนี้ทำดีอุ้ยมีกระทงด้วยอุ้ยเหมือนกระทงมากแกมันเหมือนกระทงเหมือนบายสีอ่ะอุ้ยนี่ไงเป็นจุดจำหน่ายบายสีเวนี้เหมือนมากอันนี้คือต้องยอมรับเลยว่าภาคอีสานรอบนี้ทำดีมากในส่วนของหลังนี้คือรายละเอียดดีมากในส่วนของตัววัดนะครับตัวนี้เนาะที่เป็นเหมือนพระธาตุวัดอะไรสักอย่างตรงนี้นะครับซื้อสวยมากแล้วก็ในส่วนของร้านอาหารอีสานนะครับแล้วก็ร้านทอมือเนี่ยทำดีแล้วก็นี่ชอบบายสีมากมาดูฝั่งตรงข้ามกันบ้างนะครับเราก็จะเจอกับวัดอีสานนั่นเองนะครับพอสหัวหน้าทีมนี้ก็จะเจอกับโอ้โหเป็นพญานาคห้าเศียรนะครับพร้อมกับพระนั่นเองเป็นพระเป็นหลวงพ่อพระนาคปกนั่นเองตอนนี้ก็จะมีท้าวสุรนารีนะครับหรือว่าย่าโมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพญาช้างพระสวะของวสารเฮ้ยอ่านไม่ถูกขอโทษทีนะครับมาตรงนี้ก็จะเจอกับเจ้าแม่พญาหงส์นี้เออภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรงกันครับ ไม่ภาษาอะไรแข็งแรงเลย อะไรวะเนี่ยโอเค สวยงามสำหรับภาคนี้อุ้ยพี่ชอบภาคนี้มากที่สุดเลย ชอบมากในเรื่องของหลังนี้ชอบหลังนี้น้องยกให้ตรงนี้เลย ตรงนี้คือ the best มากคือตื่นเต้นตรงนี้คือ the best the best มากสวยชอบเป็น the best สำหรับคลิปนี้เลยอ่ะเออดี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 มาดูสำหรับภาคใต้กันบ้างนะครับอุ้ยภาคใต้มีการล้อมอย่างสวยงามนะครับของภาคใต้นั่นเองในส่วนนี้ ภาคใต้นะครับ ตรงนี้จะเป็นวัดพระบรมธาตุสวีโอ้สวีนะครับสวี อันนี้ก็จะเจอกับโรตีชาชักนั่นเองนี่โอ้ยพนักงานใส่เสื้อโนราด้วยเลิศเลิศเลยอุ้ยอันนี้ทำสวยเหมือนกัน อันนี้เป็นพระธาตุใช่ไหมครับโอ้เป็นพระธาตุนั่นเองโอ้ทำดีมากเลยอะสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นจุดเอ่อขายดอกไม้นั่นเองนะครับเป็นร้านขายดอกไม้ด้วยอุ้ยเขามีล้อมด้วยนะนี่ตรงนี้เขามีเป็นโซนล้อมของเขาอย่างสวยงามเลยนะครับ มาด้านนี้นะครับเราก็จะเจอกับนี่เลยการโลเราอะไรนี่เอาใหม่รานชิงเป็ดนะครับอ๋อเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องภาคใต้เหมือนกันแต่ก็อุ้ยความรู้ใหม่อ๋อสวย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 ตรงด้านนี้นะครับเราก็จะเจอกับคณะโนรานี่อุ้ยเรามีการสืบสานประเพณีนะครับเป็นโนรานั่นเองอุ้ยแต่ถ้าเรื่องประเพณีต้องยกให้ตรงนี้ปะตรงนี้ทำดีมากในเรื่องของประเพณีนะครับสวยมากเลยอ่ะอุ้ยตัดสินใจยากมากว่าจะให้หลังไหนนะครับเป็นที่หนึ่งประจำเซิร์ฟนี้ ตัดสินใจไม่ถูกเลยแกคือมันสวยทุกหลังเลยนะ คือเลิศทุกหลังปังทุกหลังเลิศเลิศทางนั้นเลย แต่ถ้าแบบไอ้กินใจจริง ๆ นะ คือชอบตรงนี้ด้วยนะ ชอบตรงนี้โนราชอบตรงโนราถ้าเป็นวัฒนธรรมขอยกให้โนราเนาะแต่ถ้าเป็นในเรื่องความสวยความงามนะครับตรงนี้ต้องขอยกให้กับภาคอีสานนะพี่ชอบตลาดภาคอีสานมากเลยเพราะว่าตลาดภาคอีสานคือสวยงามมาก แต่ถ้าแบบเออมันก็มีภาคเหนือนะที่ทำออกมาได้ดีเหมือนกัน ในส่วนของภาคเหนือนะครับการบ้านดีมากเลยมีไร่สตรอเบอรี่สวยงามมากเลยอุ้ยตัดสินใจยากนะครับแต่บ้านที่ได้ที่หนึ่งนะครับประจำเซิร์ฟนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับต้องยกให้จริงๆอ่ะยกให้ยกให้ภาคไหนดีวะคิดหนักมากภาคนี้นะครับก็คือมีการทำการบ้านในเรื่องของตลาดมาได้ดีมากเหมือนกันนะครับสวยงามมากของตะลงของตลาดนะครับไร่สตรอเบอรี่นั่นเอง แต่ถ้าเป็นภาคอีสานก็คือทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันนะครับในส่วนของตรงนี้นะขอบินดูนะจริงอันนี้สวยมาก อันนี้สวยชอบแล้วชอบใบสีมากเลย ต้องขอยกให้ภาคอีสานแล้วกันนะครับขอแสดงความยินดีกับภาคอีสานด้วยนะครับที่หนึ่งประจำเซิร์ฟนี้ครับโอ้โหสำหรับตลาดตลาดสี่ภาคนะครับโอ้โหอาณาจักรสี่ภาคของเราคือแบบต้องยกให้กับภาคอีสานจริงๆนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม กดติดตามเว้ยอะไรมาเนี่ยกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดใจให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกัน